สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้พบกับคุณ Kruchaya นิตกับรายวิชาคณิตศาสตร์รหัสวิชาคควาย14101 นะคะ วันนี้เราจะมาต่อเนื่องเรื่องการคูณนะคะ การคูณจำนวนมากกว่า 2 หลักกับจำนวนที่เป็นพหุคูณของ 100 1,000 10,000 นะคะเราจะเพิ่มนะคะจำนวนมากขึ้น โดยจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลคูณ และแสดงวิธีทำโจทย์การคูณจำนวนมากกว่า 2 หลัก กับจำนวนที่เป็นพหุคูณของ 100 1,000 และก็ 10,000 นะคะ การคูณจำนวนนับใดๆกับ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 ให้คูณจำนวนนับนั้นกับเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตามลำดับก่อน แล้วค่อยเติม 0 ต่อท้าย 1 ตัวนะคะ เช่น 153 คูณ 1 ก็ได้เท่ากับ 153 153 คูณ 10 นะคะ ก็เอา 153 คูณ 1 ก่อน แล้วก็เติม 0 ต่อท้าย เห็นไหมคะ ก็จะได้ 1,530 153 คูณ 100 นะคะ 100 มี 0 ต่อท้าย 2 ตัวนะคะ ก็เอา 153 คูณ 1 ได้เท่ากับ 153 แล้วเลข 0 2 ตัวก็มาต่อท้ายนะคะ 153 คูณ 1,000 นะคะ มีเลข 0 3 ตัว ก็เอาเลข 0 3 ตัวมาต่อท้าย ก็จะได้เท่ากับ 153,000 153 คูณ 100,000 นะคะ มีเลข 0 ต่อท้าย 4 ตัว ก็จะได้เท่ากับ 1,530,000 นั่นเองนะคะ 1 2 3 4 นักเรียนคะ153 คูณ 10 นะคะ เอา 153 คูณเลข 1 ก่อนนะคะ แล้วเอา 0 มาต่อท้ายก็จะได้เท่ากับ 1,530 จำนวนนับใดๆคูณกับ 10 นะคะ หาผลคูณได้โดยคูณจำนวนนับนั้นกับ 1 แล้วเติม 0 ต่อท้าย 1 ตัวนั่นเองนะคะสำหรับ 153 คูณ 10 นะคะ ทีนี้มาดูค่ะ 153 คูณ 100 นะคะจำนวนนับใดๆคูณกับ 100 หาผลคูณได้โดย คูณจำนวนนับนั้นกับ 1 แล้วเติม 0 ต่อท้าย 2 ตัวนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 15,300 ทีนี้มาดู 153 คูณ 1,000 นะคะ เขาบอกว่าจำนวนนับใดๆคูณกับ 1,000 หาผลคูณได้โดย คูณจำนวนนับนั้นกับ 1 แล้วเติม 0 ต่อท้าย 3 ตัว นั่นก็คือเอา 153 คูณ 1 ก็ได้ 153 แล้วเอา 0 ทั้ง 3 ตัวมาต่อท้ายนะคะคำตอบที่ได้ก็คือ 153,000 นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูนะคะจำนวนนับใดๆคูณกับ 10,000 หาผลคูณได้โดยคูณจำนวนนับนั้นกับ 1 แล้วเติม 0 ต่อท้าย 4 ตัวนะคะ 153 คูณ 1 ก็ได้ 153 0 4 ตัวเอามาต่อท้ายก็จะได้เท่ากับ 1,530,000 นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ 50 นะคะ 50 เท่ากับ 5 คูณ 10 หรือ 10 คูณ 5 500 นะคะก็เท่ากับ5คูณ100 หรือ 100คูณ5นะคะ 5,000 ก็เท่ากับ5คูณ1,000 หรือ 1,000คูณ5 50,000 นะคะเท่ากับ5คูณ10,000 หรือ 10,000คูณ5เรามาหาผลคูณต่อไปนี้นะคะเรามาลองทำกันนะคะ338คูณ200นะคะ338คูณ200ก็เท่ากับ338คูณ200ก็เกิดจาก2คูณ100นะคะทีนี้เราก็เอา338เอามาคูณกับ2ก่อนนะคะโดยแยก100ออกไว้นะคะเป็นการคูณจะได้ง่ายๆ338คูณ2นะคะ2 8 16ใส่6ทด1นะคะ3 2 6เป็น7นะคะ3 3 2 6ก็ได้เท่ากับ676นะคะ100ชักลงมาหลักการเมื่อกี้นะคะที่คุณครูบอกว่าเอาจำนวนนับคูณกับตัวเลขจำนวนนับก่อนนะคะ676คูณ1ได้676เติม0ต่อท้าย2ตัวนะคะก็จะได้เท่ากับ 67,600 นั่นเองนะคะดังนั้นนะคะจึงสรุปได้ว่าการคูณจำนวนมากกว่า2หลักกับ 10,000 20,000 30,000 90,000 นะคะให้คูณจำนวนนับนั้นกับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตามลำดับแล้วเติม0ต่อท้าย4ตัวนั่นเองนะคะชั่วโมงนี้นะคะคุณครูขอจบเรื่องการคูณจำนวนมากกว่า2หลักกับพหุคูณของ100 1,000 10,000 ไว้เพียงเท่านี้นะคะพบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ